ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะเป็นคลิปนะครับที่สมาชิกเนี่ยอยากให้อาจารย์ธิติเนี่ยทำการจัดอันดับตัวกล้อง Action Cam นะครับที่มีอยู่ในตลาด ทีนี้อาจารย์ธิติก็ลองค้นหาข้อมูลดูก็พบว่ามีเว็บไซต์นะครับ techradar dot com เนี่ยเขาได้ทำการจัดลำดับเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งข้อมูลก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเพราะทำการสรุป จุดเด่นจุดด้อยไว้น่าสนใจอาจารย์ธิติก็เลยขออนุญาตเอาข้อมูลตัวนี้มาแชร์กันสำหรับข้อมูลตัวนี้นะครับเป็นการจัดอันดับก่อนที่กล้อง GoPro เก้า จะออกมาดังนั้นแน่นอนครับ หลักการง่ายๆก็คือถ้าเกิดเอารวม GoPro เก้า มาในคลิปนี้ก็ GoPro เก้า ก็จะเป็นกล้องอันดับหนึ่งแทนเจ้า GoPro แปด ก็เดี๋ยวเรามาดูในมุมมองของชาวต่างประเทศดูนะครับว่าเขามองกล้องเจ้า GoPro แปด ซึ่งก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของกล้อง Action Cam เป็นยังไงบ้าง โดยรวมนะครับ อันดับแรกเลยเขามองว่ากล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่มีการสั่นที่ดีเยี่ยมมากๆ ซึ่งอันนี้อาจารย์ธิติก็เห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำการเปรียบเทียบการสั่นของกล้องทั้ง ห้า ตัวนะครับ ในคลาสเนี่ยก็บอกได้เลยว่า GoPro แปด เนี่ยถ้าไม่รวม GoPro เก้า ถือเป็นการสั่นที่ดีแล้วก็สุดยอดมากๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยกล้อง GoPro แปด ตัวนี้เขาเขาเรียกว่า มีนิยามอันใหม่ที่เราเรียกว่า folding finger หรือว่าขา ยึดจับนะครับตัว ขายึดจับที่ทำให้ตัว GoPro แปด ไม่จำเป็นที่จะต้อง ติด housing อีกต่อไปนะครับนั่นก็เป็นจุดที่ดีมากๆเลย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ GoPro แปด เป็นกล้องที่เริ่มย้ายไมค์นะครับมาไว้ด้านหน้าทำให้ประสิทธิภาพของไมค์ดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือว่าเวลาที่มีไมค์หลายๆตัวเนี่ยเวลามีลมพัดมาทางด้านข้างใช่ไหมครับเรา ตัวกล้องตรวจสอบว่า ด้านข้างเนี่ยมีลมนะครับมามากทำให้มีเสียงรบกวนกล้องจะทำการตัดไมค์บริเวณนั้นแล้วก็ใช้ไมค์ตัวอื่นในการทำงานนะครับซึ่งก็ทำให้การลด noise ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนั่นก็เป็นจุดที่สำคัญส่วนข้อเสียนะครับก็หลายคนก็ยังบ่นว่าถึงแม้เจ้าตัว GoPro แปด จะมีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่เนื่องจาก ตัวความละเอียดที่นะครับสิบสองล้านนะครับก็ทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือจริงๆแล้วมันดีเกือบจะเยี่ยมที่สุดในกล้อง Action Cam นะครับแต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับกล้อง Mirrorless หรือกล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่กว่าเนี่ยน่าจะเปรียบเทียบกันไม่ค่อยได้แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าตัว GoPro เนี่ยมันมีจุดเด่นในเรื่องของตัววิดีโอนะครับและที่สำคัญเนื่องจากเซ็นเซอร์เล็กเนี่ยมันก็แน่นอนครับย่อมมีปัญหาในเชิงของฟิสิกส์ก็คือยิ่งยิ่งเซ็นเซอร์เล็กเท่าไหร่นะครับการรับแสงก็น้อยเท่านั้นจึงทำให้การทำงานของกล้อง GoPro แปด นะครับ ไม่สามารถทำงานในที่ low light ได้ดีนะครับภาพจะออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่น้ำหนักของเจ้า GoPro แปด นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยยี่สิบหก กรัมนะครับสามารถดำน้ำเอาไปดำน้ำได้ลึก สิบ เมตร วิดีโอสามารถถ่าย โฟร์ เค ได้ที่ หกสิบ frame per sec นะครับ ถ้าเกิดถ่ายที่ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ เนี่ยก็สามารถถ่ายได้ที่ สองร้อยสี่สิบ frame per sec นั่นก็แสดงว่าเจ้า GoPro แปด เนี่ยสามารถทำ slow ได้สุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า GoPro แปด เนี่ยเป็น ตัว GoPro อันแรกนะครับที่พยายามที่จะออกแบบ ในเรื่องของอุปกรณ์ mod หรืออุปกรณ์ต่อเชื่อมมา แต่ก็อีกนั่นแหละนะครับไอ้อุปกรณ์ต่อเชื่อมนะครับมันก็ไม่ออกมาสักทีนะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์ mod ที่เป็น จอนะครับที่เป็นเซลฟี่เนี่ยก็ไม่ออกมาจนถึงแม้กระทั่งณปัจจุบันเนี่ยตัว GoPro เก้า ออกมาแล้ว นะครับ แต่ก็น้อยคนที่จะได้สัมผัสนะครับเจ้าจอเซลฟี่ของเจ้า GoPro แปด ตัวถัดไปนะครับอันดับสอง อันดับสองนะครับทางเว็บไซต์ TechRadar ก็ จัดอันดับให้ GoPro เจ็ด นะครับ ถือเป็นกล้อง Action Cam ที่มีอันดับสองนะครับ ถามว่าจุดเด่นของตัวนี้ก็คือถ่าย โฟร์ เค นะครับ แล้วก็มีภาพที่คุณภาพดี นะครับ แล้วก็ Hyper Smooth เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการสั่น ซึ่งทำให้ตัว GoPro นะครับ GoPro เจ็ด เนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาดนะครับ ประเด็นสำคัญที่ทำให้หลายคนบ่นขึ้นมาก็คือระบบการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยยังมีปัญหาคือสั่งแล้วเนี่ยมันยังไม่สามารถตอบสนองได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวจอทัชสกรีนเนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาในการทัชก็ไม่ลื่นนะครับ อาจจะทัชแล้วติดติดดับดับทัชแล้วไม่ไปนะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของตัวจอด้านหน้า ซึ่งมีอาการพร่ามัว หรือมีอาการเขาเรียกดำในบางกรณีนะครับ เจ้า GoPro เจ็ด นะครับ เป็น GoPro ที่เขาเรียกว่า พัฒนา นะครับ ต่อยอดมาจาก GoPro หก นะครับ แล้วก็ เขาเรียกเป็นการพัฒนาที่ก้าวกระโดด คือถ้าเราจะเลือกนะครับลายในการเราจะเลือก ซื้อ GoPro แล้วกันอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้าเรามี GoPro หก นะครับ เราสามารถตัดสินใจได้ง่ายว่า เรามี GoPro หก เราสามารถอัปเกรดไปเป็น GoPro เจ็ด ได้ เพราะ GoPro เจ็ด กับ GoPro หก เนี่ย เขาเรียกว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่ เจ็ด ไป แปด เนี่ยนะครับ หลายคนก็บอกว่ามันแตกต่างกันไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนก็ยังไม่อยากอัปเกรดนะครับ แต่การที่ตัว แปด อัปเกรดไปเป็น เก้า เนี่ย มันมีการก้าวกระโดดอย่างน้อยสุดก็คือค่าความละเอียดจาก สิบสอง ล้านกระโดดไปที่ ยี่สิบ ล้าน นะครับ ตัว GoPro เจ็ด นะครับ ก็สามารถดำน้ำได้ สิบ เมตรนะครับ ถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้เท่ากับเจ้าตัว GoPro แปด นะครับ ทั้งในแง่ของตัว โฟร์ เค แล้วก็ตัว Full เอช ดี แล้วก็ตัว เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ความละเอียดเท่ากันนะครับ แล้วก็ battery life เนี่ยก็อยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงขึ้นกับตัวลักษณะงานแล้วก็ตัวอุณหภูมิที่ใช้ นะครับ ถัดไปเรามาดูตัวถัดไปให้ลองเดาสิครับว่าถ้าอันดับหนึ่งนะครับเป็น GoPro แปด อันดับสองเป็น GoPro เจ็ด อันดับสามจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็มีการจัดอันดับมาบอกว่าตัวที่สามนะครับก็จะเป็นตัว ดี เจ ไอ Osmo Action นะครับหลายคนก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รวมเจ้าตัว GoPro เก้า เนี่ย ดี เจ ไอ Osmo ถือเป็นกล้อง Action Cam ตัวแรก ที่มีจอหน้าไว้สำหรับการทำเซลฟี่นะครับนั่นเป็นจุดสำคัญเลยนะครับแต่ว่า ทำไม GoPro แปด ไอ้ GoPro เก้า เนี่ยถึงได้โด่งดังนักหนาเนี่ยหรือว่าเป็นเพราะว่ามันอยู่ในแบรนด์ GoPro นะครับ อันดับแรกเลยอย่างที่บอกนะครับว่าตัว GoPro ไม่ใช่สิครับตัว ดี เจ ไอ Osmo Action เนี่ยนะครับเป็นกล้องที่มีกล้องหน้าเป็นตัวแรกนะครับแล้วก็ล้ำหน้าเลยแหละแล้วก็มีการสั่นที่ดีแต่การสั่นตัวนี้ถ้าไปเทียบกับตัว GoPro เจ็ด นะครับเท่าที่มีการทดสอบกันมาทั้งนิตยสารต่างประเทศเนี่ยก็ยังยอมรับว่า GoPro เจ็ด มีการสั่นที่ดีกว่า แล้วก็ตัว Go เอ่อ ดี เจ ไอ Osmo เนี่ยมีสีสันที่สวยงามนะครับแต่ข้อเสียคือว่าเวลาทำงานในโหมด เอช ดี อาร์ หรือ High Dynamic Range ปรากฏว่าตัวกันสั่นนะครับ ไม่ทำงานนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำการ live stream ได้ซึ่งจะแตกต่างจากตัว GoPro เจ็ด และ แปด ที่ทำการ live stream ได้คือเอามาไลฟ์ได้นั่นเอง ตัวน้ำหนักนะครับ GoPro เอ่อ ดี เจ ไอ Osmo Action เนี่ยก็น้ำหนักเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ ดำน้ำได้ลึกกว่า GoPro ถึงหนึ่งเมตรนะครับถ่ายภาพ โฟร์ เค ได้นะครับสเปคจริงแล้วใกล้เคียงกับตัว GoPro นะครับแต่การบริโภคแบตเตอรี่จะสูงกว่าเนื่องจากมีจอถึงสองด้านด้วยกันนะครับจริงแล้วถ้าใครไม่ซีเรียสในเรื่องของการใช้งานที่ต้องมีการ มีการสั่นของตัวภาพเยอะๆนะครับแค่เดินถ่ายโดยทั่วๆไปเนี่ยทางเลือกนะครับของที่เราอยากจะได้กล้องหน้าเซลฟี่เนี่ยอาจารย์ธิติคิดว่า ดี เจ ไอ Osmo Action ก็ถือเป็นทางเลือกที่ดี ถัดไปนะครับก็จะเป็นกล้องที่หลายคนนะครับให้ความสนใจนั่นก็คือตัว Insta สามร้อยหกสิบ วัน อาร์ นะครับซึ่งในต่างประเทศเนี่ย ตัวกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับของ Insta เนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับก็รูปทรงก็จะเป็นยาวๆลีๆแต่อันนี้เขาออกตัวที่สองมาตัวนี้เป็นตัวเขาเรียก offer คือเราสามารถที่จะเหมือนกับตัวกล้องเป็นคล้ายๆกับจิ๊กซอว์เราสามารถประกอบเอาฟังก์ชันต่างๆมาใส่กล้องได้นะครับแล้วก็จุดแข็งก็คือการถ่าย โฟร์ เค แล้วสามารถที่จะถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาได้ในตัวเดียวกันนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ตัวกล้องเนี่ยถึงแม้จะถ่ายเซลฟี่ได้แต่ว่าก็ค่อนข้างเล็กนะครับเรียกได้ว่า เอ่อมองไม่ค่อยชัดนะครับนั่นเป็นจุดด้อยนะครับ แล้วก็ยังมีปัญหาในเรื่องของบั๊กนะครับที่ยังแก้ไขได้ไม่ดีหลายคนก็มีการบ่นเหมือนกันว่าเออยังมีฟังก์ชันหลายอย่างที่ยังใช้งานไม่ได้จริง นะครับ กล้องตัวนี้ถึงจะมีฉายาจากเว็บไซต์ TechRadar ว่า Imperfect but Impressive Modular ก็คือมันเป็นการออกแบบที่ดีนะครับแต่มันยังใช้งานจริงๆได้ไม่ดีสักเท่าไหร่น้ำหนักก็เฉลี่ยพอๆกับกล้อง Action Cam โดยทั่วไปนะครับ ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมดำน้ำได้ค่อนข้างน้อยนิดหนึ่งนะครับต้องใส่เคสด้วยนะอยู่ดีจะดำน้ำแบบ GoPro ไม่ได้คือที่ห้าเมตร ถ่ายวิดีโอนะครับ ห้าจุดเจ็ด เค ห้าจุดเจ็ด เค นี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เท่ากับตัว GoPro Max นะครับ ถ่ายภาพ สี่ เค ได้ที่ สามสิบ เฟรม per sec นั่นแสดงว่าถ่ายวิดีโอทั่วไปก็ยังด้อยกว่ากล้องในตระกูล GoPro หรือว่าเจ้า ดี เจ ไอ นะครับ ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ ได้แค่ สองร้อย เฟรม per sec ซึ่งน้อยกว่ากล้องนะครับ ตัวอื่นในลำดับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับ แล้วก็ resolution สิบแปดจุดห้า นี่ก็ถือว่ามากที่สุดนะครับ มากที่สุด เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวกล้องตั้งแต่ตัว GoPro แปด GoPro เจ็ด นะครับ ก็ความละเอียดอยู่แค่ สิบสอง ล้าน แบตเตอรี่ก็ค่าเฉลี่ยก็พอๆกับกล้องก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวตัวสุดท้ายกันนะครับ เป็นกล้องที่อาจารย์ธิติก็ตัดสินใจซื้อ เพราะด้วยปัจจัยต่างๆ ลักษณะงานเนี่ยอาจารย์ธิติจะลงตัวกับกล้องนี้มากกว่า กล้องตัวนี้ก็คือเจ้า GoPro Max นะครับ เป็นกล้องที่ถ่าย สามร้อยหกสิบ องศาที่ ห้าจุดหก เค นะครับ แต่ถ้าเกิด ถ่ายที่ เอ่อโหมด Hero เนี่ย ก็จะความละเอียดอยู่แค่ประมาณสัก สอง ล้านเศษๆ ซึ่งแน่นอนครับ มันด้อยกว่าตัว GoPro ทุกตัวในแง่ของการถ่ายภาพนิ่ง นะครับ แล้วก็มีขาจับหรือว่าตัว folding อยู่ในกล้องเลยนะครับ แล้วก็ ถ่าย low light ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงนะครับ เวลาแสงน้อยเนี่ย ลักษณะของภาพก็จะ drop ลงไปเยอะเลย เป็นกล้องที่มีฟังก์ชันน่าสนใจนะครับ เป็นกล้องที่โปรโมทในเรื่องของฟังก์ชัน Horizon Leveling ก็คือตัวกล้องในเวลาเราถ่ายภาพวิดีโอเนี่ย กล้องจะทำการรักษาระดับของ ระดับพื้นผิวโลกเอาไว้ ทำให้ไม่ว่าเราจะเอียงกล้องสั่นกล้องยังไงนะครับ เราจะได้ภาพที่นิ่งนะครับ เพราะว่ากล้องเนื่องจากเขาเป็นกล้อง สามร้อย สามร้อยหกสิบ องศา เวลาเขาทำการ crop นะครับ มันจะทำให้มีประสิทธิภาพในการ crop มากกว่ากล้องโดยปกติ คือ crop มากเท่าไหร่ก็ตามแต่พื้นที่ก็ยังเหลือมากอยู่ในการแสดงผลนะครับ ตัวนี้ก็จะน้ำหนักมากกว่ากล้องตัวอื่นนะครับ เพราะเขาใช้เลนส์ Fish Eye ถึง สอง ตัว ดังนั้นค่าเฉลี่ยของน้ำหนักของกล้อง Action Cam โดยปกติจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม แต่ตัวนี้จะหนักกว่ากล้องตัวอื่นเกือบ สามสิบ กรัมนะครับ ดำน้ำได้จริงนะครับ แต่นะครับดำน้ำได้แค่ ห้า เมตร โดยปราศจาก Housing นะครับ แล้วเวลาดำน้ำเนี่ยแนะนำนะครับว่าควรจะใส่โดมเข้าไปด้วยถึงจะได้ภาพที่สดใส กล้องตัวนี้ถ่ายวิดีโอนะครับที่ สามร้อยสิบ องศาได้ที่ ห้าจุดหก เค สามสิบ เฟรม per sec ถ้าเป็น เอ่อ Full เอช ดี นะครับ ก็ถ่ายที่ หกสิบ เฟรม per sec ซึ่งน้อยกว่ากล้อง Action Cam โดยทั่วไป Resolution นะครับ อยู่ที่ สิบหกจุดหก นะครับ Battery Life นะครับ ก็ไม่มากนะครับ ถ้าถ่าย Full เอช ดี ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นาที แล้วถ้าเกิดเป็น ถ่าย สามร้อยสิบ องศา ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นาทีนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะครับ ว่ากล้อง Action Cam ทั้ง ห้า ตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกเหนือจากเต้าตัว GoPro เก้า ที่ราคากระโดดไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทมีทอนหนึ่งบาทเนี่ยมันคุ้มค่ากับการใช้งานของเราหรือไม่ หรือจริงๆแล้วเนี่ย กล้อง GoPro เจ็ด ซึ่งราคาประมาณ แปดพัน กว่าบาทเนี่ยน่าจะตอบสนองงานเราได้ดีกว่า หรือถ้าเราชอบนะครับลักษณะของภาพที่เป็น สามร้อยหกสิบ องศา เราอาจจะเปลี่ยนใจไปดูเจ้า GoPro Max ก็เป็นได้นะครับ วันนี้อาจารย์ธิติก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณเว็บไซต์ TechRadar กับข้อมูลดีๆ ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามเจอกันในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ